มีของมาส่ง สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมา Open Box นะคะของที่สั่งมาให้เฮนรี่นะคะ ดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้างนะคะ อู้ และนี่ก็คือของทั้งหมดที่ แม่หมีสั่งมานะคะ เดี๋ยวเรามาไล่ดูทีละอย่างเนาะว่ามีอะไรบ้าง มาเริ่มจากหนังสือก่อนละกันเนาะ ก็จะมีพวกป๋องแปง ป๋องแปงรักพ่อจังเลย ป๋องแปงรักแม่ แล้วก็จะมีกุ๊กไก่ไปเยี่ยมคุณยาย กุ๊กไก่เที่ยวสวนสนุกกลางป่าก็จะมี2เล่มนะคะ มี2อัน กุ๊กไก่ไปเที่ยวซูเปอร์มาร์เก็ต กุ๊กไก่ฉลองคริสต์มาส แล้วก็อะไรอีกอันนึง มันมองไม่เห็น กุ๊กไก่เตรียมฉลองวันเกิดค่ะ คือ แล้วก็ อ๋อนี่2เล่ม ไข่แปรงฟันสะอาด บ้าง แล้วก็ แบ่งกันเล่นนะจ๊ะกะทิ คือที่สั่งหนังสือภาษาไทยมาเนี่ย เพราะว่าอยากให้เฮนรี่เขาเป็นเด็ก2ภาษาค่ะ แล้วก็เฮนรี่ค่อนข้างจะชอบ คือรักในการชอบดูหนังสือ ชอบเปิดหนังสืออะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดว่ามันน่าจะโอเค ถ้าสั่งภาษาไทยให้เขาลองดูอย่างเงี้ยค่ะ เพราะปกติก็จะอ่านหนังสือให้เขาฟังอยู่แล้วนะคะ ก็เลยลองดูว่าจะฟังรู้เรื่องไหม แล้วก็ อันนี้เป็นที่รอคอย คืออยากได้นี้มากเลย เป็นปลาป่นนะคะ ปลาแห้งคือเพื่อน ที่อยู่ นิวยอร์กเนี่ย เขาบอกมาว่าลูกชายเขาก็ทานตัวนี้เหมือนกัน มันค่อนข้างจะ work คือเรื่องของเรื่องคือเฮนรี่เนี่ย พอเขาเริ่มโต เขาก็เริ่มเลือกที่จะเลือกกินว่าอันนี้เขาอยากกิน เขาไม่อยากกิน ห่วงเล่น ก็เลยแกะทานได้น้อยลง เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราหาตัวช่วย เพราะว่าก็พยายามหาอย่างอื่นให้เขาทานแล้ว แต่ว่าเขาทานน้อยลงอะค่ะ ก็เลยเพื่อนก็บอกเฮ้ยลอง แม่หมีลองทับลองสั่งตัวนี้มาไหมเนี่ยเขาบอกมัน work ผู้ใหญ่ก็ทานอร่อยดี แล้วก็โอเค แล้ว พอดีเห็นในเพจแม่เบสมีพอดีนะคะ ก็เลยลองสั่งมาดู เดี๋ยวลองดูก่อนนะคะว่าเป็นยังไง ทั้งหมดก็จะมี อันนี้รสงารวม รสเผ็ด อันนี้3รส น่าจะมีแบบไม่รู้เด็กกินได้หรือเปล่า เดี๋ยวลองดูก่อนนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นรสสาหร่าย อันนี้ น่าจะเป็นแบบ original ไม่มีอะไรเลย น่าเป็นปลา ล้วนๆนะคะ เดี๋ยวลองดู ถ้าไหนแบบเผ็ดเด็กทานไม่ได้ก็คงเสร็จเจนี่เขาอะค่ะ แบบหนึ่ง เราก็จะมีพวกซอสเทริยากิเนี่ยค่ะ ใส่พวกปลาแซลมอน ซอสบาร์บีคิว อันนี้เป็นซอสมะเขือเทศ แล้วก็อันนี้เป็นงาม่อนค่ะ อันนี้อยากได้เหมือนกัน เพราะว่าอยากจะลองให้เขาทานดูว่าเป็นยังไง อันนี้งาสามสีนะคะ อยากจะลองใส่ข้าวให้เขาทาน แล้วก็ใส่กับข้าวหลายๆอย่างให้ลองทานดูว่าเขาจะยอมทานไหม แล้วก็มีแป้งแพนเค้ก น่าจะทำง่ายทำไม่ยากแหละ ลองดูเผื่อจะยอมทาน แล้วก็อันนี้คือ แม่อยากทานเองด้วย แล้วก็เผื่อเจนี่เขาอยากทานด้วยนะคะ มันดูน่าสนใจดี เป็นแป้งทำแบบ พิซซ่าญี่ปุ่น สูตรไม่มีกลูเตน น่าจะโอเค น่าจะสนุก เนี่ย เดี๋ยวลองทำดู แล้วก็อันนี้นะคะ เห็นในเพจแล้วมันดูน่าสนใจ คือเฮนรี่เนี่ย บางทีเราพาเขาออกไปข้างนอกแล้วเขาตัวรุมๆ หรือว่าเขาแบบตัวร้อน เราเห็นแล้วว่า เอ้ย มันน่าสนใจ เราไม่เคยเห็นตัวนี้ คือที่ทาเวลาลดไข้ให้ไข้มันลด เออ ใช่ใช่ แม่ก็จำไม่ได้แล้วขอโทษค่ะ สั่งของมาเยอะ ในนี่กล่องมีสีซองนะคะ น่าจะกลิ่นหอมอะ อยากแกะดมจังเลย เวลาลูกไม่สบายมันต้องเช็ดตัวอย่างเงี้ยค่ะ เอาเนี้ยแผ่น เช็ด น่าจะดี เออเขามีวิธีบอกเลยนะ ให้พับครึ่งแล้วก็เช็ด เอ้ย นี่เลิศ นี่น่าลอง กลิ่นน่าจะหอม อันนี้เป็น อยากลองดูเหมือนกันค่ะ นี่ก็เดี๋ยวจะลองให้เฮนรี่ทานดู อันนี้เป็น ผสมผักนะคะ ทำให้แบบสำหรับเด็กที่ไม่ค่อยทานผัก คือเฮนรี่เขาทานผักแหละ แต่แล้วแต่อารมณ์บางทีก็ทาน บางทีก็ไม่ทาน บางทีก็วิ่งเล่น ไม่ค่อยสนใจ เขาบอกวิธีทำก็คือให้ผสมกับน้ำ ผสมนม ผสมกับน้ำผลไม้หรือโยเกิร์ตก็ได้ โยเกิร์ตก็ได้นะคะ หรืออาหารอ่อน เดี๋ยวลองดู ลองให้ทานดู ส่วนอันนี้เป็นสูตรสำหรับเด็กที่มีปัญหาเรื่องการขับถ่ายอะไรเงี้ยค่ะ ช่วยย่อย มี ฟรีแถม2ซองในกระปุกด้วย ก็เหมือนกันนะคะ อันนี้เหมือนกันใส่น้ำ ใส่นม ใส่ผลไม้ หรือโยเกิร์ต หรืออาหารอ่อน 5 กรัม ต่อปริมาณของเหลว 180 มิลลิลิตร อ๋อ เขาบอกไม่ทำให้รสชาติอาหารเปลี่ยนด้วย เออ ดี เดี๋ยวลองเอาไปทำดูว่าเฮนรี่จะกินหรือเปล่า ไปหลอกเฮนรี่ก่อน เดี๋ยวค่อยรีวิวอีกทีนะคะว่ามัน work หรือเปล่า ส่วนนี้ก็เป็นของแถมนะคะ เป็นนี่ได้ของแถมมา เป็นซองปรุงรสใส่น้ำซุป ยี่ห้อมัมมัม แล้วก็นี่เป็น ซอสหมัก สำหรับเด็ก1 ปีขึ้น6 เดือนขึ้นไป แล้วก็ ผงสามเกลอสำหรับเด็ก6 เดือนขึ้นไป เดี๋ยวลองมาทำดูนะคะ แล้วก็อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย สเปรย์ฆ่าเชื้อสำหรับเด็ก พอดีเลย เจลล้างมือเจลของเฮนรี่หมดพอดีเลย ได้ใช้แน่นอนอันนี้ ขอบคุณค่ะ แล้วก็นี่ได้ thank you note ด้วย เดี๋ยวดูน่าจะเป็น thank you note ใช่ thank you เย้ได้สติกเกอร์ด้วย เออ น่ารัก น่ารัก อันนี้ไม่น่าจะได้ของเฮนรี่นะน่าจะเป็นของเจนีเขา เฮนรี่ยังเล่นไม่เป็น เฮนรี่เข้าปาก สงสัยจะเสร็จเจนี นะคะ ขอบคุณที่อุดหนุนนะคะ จาก หวังว่าจะได้รับความสุขจากสินค้าและบริการจากทางเรานะคะ Baby Shelf ชั้นของหนู ขอบคุณนะคะ น่ารักมาก ค่ะยังไงก็อย่าลืมไปอุดหนุนร้านนะคะสำหรับแม่ท่านไหนที่อยู่อเมริกานะคะ เข้าไปดูเข้าไปเลือกชมสินค้าก่อนได้นะคะ วันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ ไอตัวเนี้ยเหมือนเตี้ยเลย เนี่ยมันเป็นนีเลยตัวเนี้ย
มาจะชอบตัวนี้
นั่นแหละ หมีพระจันทร์
หรอรสปลาเค็มป่นปรุงรส รสสุดเกตคืออะไรอ่ะ รสภูเก็ต
นี่รสภูเก็ตยูก็สีรสเผ็ด
รสเผ็ด
ให้ว่าดูร
รสภูเก็ต
สภูเก็ตจ้าเขาเขียนว่าสูตรภูเก็ตรสภูเก็ตอะไรก่อน
รสภูเก็ต รสภูเก็ตเขาบอกสูตรรสภูเก็ต
เอ้ยเร็วๆ แกะยาก เฮ้ยเขามีซีลตรงนี้ด้วย เขาคงไม่อยากให้เธอกิน
มึงเงี้ยเหรอจะ
โอ้ ขอบคุณค่ะ อ่ะเรากินดีๆ
กินดีๆใช่ไหม
ไม่ต้องเยอะนะ ของน้องโอเค
แค่นี้พอไหม ของน้องเหรอ
ลองกินดู เป็นไงบ้าง
ก็เผ็ด
เผ็ดมากไหม
เผ็ด
เผ็ด โอเค งั้นน้องกินไม่ได้ จบ
โอ้โห เห็นเหมือนอีส้มตำที่แม่ทำวันนั้นเลยอะ
อ่ะกินน้ำก่อน กินน้ำก่อน อันนี้รสอะไร
สามรส
สามรสใช่ไหม ไหนดูดิ อ่านถูกหรือเปล่า
สามรส
สามรส แน่ใจ
สามารส
เฮ้ย โอเค ได้สามรส
สามารสหรือสามารถวะสามารส <laughs> ทำไมสามรสถึงว่าอ่านว่าสามารถนะแม่
I don't know.
เคยละ ประสบการณ์มีละ
โอเค ช้อนใหม่
โอเค How was it?
จะไม่กินเลย สับปะรดหมายความว่าไงอ่ะ
เร็วๆดี
โหโคตรเหนียวเลย
มันเป็นสามอย่างรวมกันเนี่ยมันจะหวาน
หวาน
มันก็เลยแบบหนืดๆหน่อย
เหนียว
เผ็ดมากไหม
เผ็ดด้วย
เผ็ดด้วยโอเคค่ะ น้องกินไม่ได้
ไม่น่าจะมีอะไรเลย
อันนี้เป็นแบบ original ไม่ใส่อะไรเลย แกะดีๆ น้องน่าจะกินอันนี้ได้แหละ เบอร์เผ็ดอะไรเบอร์นั้น
เธอไม่ได้กินเธอไม่รู้นี่
โอ้ยเสียวตา เอาโทรศัพท์บังตาก่อน
ปอก อืม เค็มดีน้องน่าจะชอบ
เค็มใช่ป่ะ ใส่กับข้าวคลุกกับข้าวน่าจะโอเค
โหเค็มมากเลย
โอเค อันต่อไปรสอะไร
รสงารวม
โอเค งารวม เปิดดิ หันไปทางนู้นดิ เดี๋ยวก็เด็นโดนหมามีอีก นั่นไง แป๊กไปละ
ไม่เค็มได้หรอก งารวมนี่คือเอางามรวมกันเหรอแม่
I don't know.
ไม่ค่อยเค็มเท่าไหร่รสชาติเหมือนงา
โอเค good ไม่เผ็ด
ไม่เค็มไม่เผ็ด
โอเค
เหมือนงาอร่อย
น้องน่าจะกินได้ อันนี้รสอะไร
สาหร่าย
รสสาหร่าย โอเค เดี๋ยวลองวันละรสดูซิว่าน้องจะกินอะไรสามอันเนี้ย
ไม่กินสักอัน
น่าจะกินในตัวล้วนปลาล้วนอะ
ว่าน่าจะงารวม
สาหร่ายก็น่าจะกินนะ
งารวมมันก็สาหร่ายไม่งารวมมันก็ตัวน้อย
กินสาหร่ายเยอะปะ
เยอะมาก
โอเค เดี๋ยวลองดูคลุกกับข้าว
รสชาติเหมือนสาหร่ายที่เค็มเค็ม
ไม่ถ้าคลุกกับข้าวมันน่าจะโอเคไง
ได้อยู่ได้อยู่ ส่วนตัวจะชอบรสนี้มากกว่าไม่ใช่รสสาหร่ายเพราะมันรสชาติจ้านเกินไป
อันไหนชอบอันไหนมากกว่า
ชอบ งามากกว่าเพราะนี่มันจืดไปแล้วนี่จืดแล้วก็เค็มมาก
งา โอเค
ส่วนอันนี้รสชาติจัดจ้านเกินไปอันนี้กำลังดีชอบกินงาอยู่แล้ว
กินงาโอเคใช่ป่ะโอเค
ชอบ กินงา
เดี๋ยวฉันสั่งเพิ่ม